คุณโยม 5 สิ่งเนี้ยยิ่งทำยิ่งจนนะโบราณก็ถือนะมีอะไรบ้าง 1กินข้าวไม่ล้างจานน่ะนะกินข้าวไม่ล้างจานเนี่ยเขาบอกยิ่งทำยิ่งจนนะโบราณก็ถือ 2เสื้อผ้าที่ใส่แล้วไม่เก็บลงใส่ในตะกร้า ทิ้งละเกะละกะวางไปทั่วเนี่ยยิ่งทำยิ่งจนนะ3ถอดรองเท้าวางไม่เป็นระเบียบกระจุยกระจายอยู่ตรงนู้นข้างตรงนี้ข้างไม่เป็นระเบียบ ยิ่งทำยิ่งจน 4ซื้อของตามกระแส ไม่มองความจำเป็นเลยเห็นเขาเซลล์หน่อยโอ้ตามกระแสอยากได้อยากซื้อนะยิ่งซื้อนะยิ่งทำยิ่งจนนะ5ไม่ดูแลต้นไม้โดยเฉพาะต้นไม้ที่ปลูกภายในบ้านเนี่ยปล่อยให้มันเหี่ยวปล่อยให้มันเฉาปล่อยให้มันแห้งตายอย่างเงี้ย นะก็ถือนะคนโบราณเขาบอกยิ่งทำยิ่งจนนะ ฉะนั้น5อย่างในโยมก็เก็บไปพินิจพิจารณา นะ ยิ่งทำยิ่งจน อันไหนที่เราไม่เคยสนใจมันก็กลับไปดูแลมันหน่อยทำมันหน่อยนะอาจจะดีขึ้นก็ได้นะลองทำดูเจริญพร